ผมเห็นว่าแบบว่าพวกขยะอะครับมันมันอาจจะไม่ใช่แค่ช่วงโควิดอะครับอาจจะเป็นมาตั้งแต่แบบก่อนๆที่แบบมีปัญหาที่เขาออกข่าวว่าแบบปัญหาขยะโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบผมเห็นว่า เราก็ควรแบบรู้จักการแบบ เก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับโครงการของโรงเรียนอะครับที่พวกสโมสรนักเรียนเขาได้ทำโครงการขึ้นมาแบบ แยกพวกขยะอะครับให้นักให้แบบน้องๆพี่ๆได้แยกขยะกันน่ะครับ
โครงการผมก็ชื่อโครงการว่าหยุดโยนเริ่มแยก สร้างคุณค่าให้พลาสติกใช้แล้วได้ง่ายๆ เริ่มต้นที่ตัวเรากับ YOUเทิร์น คนเราในสมัยปัจจุบันเนี้ยก็เริ่มที่จะเริ่มไม่แยกขวดไม่แยกขยะครับผมแล้วก็เจอถุงขยะเจอถังขยะปุ๊บก็ใส่ไปเลย ก็หยุดโยนก็คือหยุดโยนขยะทิ้งไปโดยที่แบบ แล้วก็เริ่มแยกก็เอาขยะทั้งหมดนะครับมาแยกกันว่าไปตามประเภทประเภทเลย ครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องสร้างคุณค่าให้พลาสติกใช้แล้วอะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าพลาสติกใช้แล้วหลายๆคนก็คิดว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ทิ้งไปตาม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาไปจัดการอย่างถูกวิธีครับมันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ในอาจจะเป็นรูปแบบอื่นหรืออาจจะเป็นรูปแบบเดิมก็ได้ครับ โครงการนี้ก็จะนำขยะพลาสติกครับไม่ว่าจะเป็นขวดเป็นอย่างอื่นมากมาย แล้วก็เอามารวมเอาเป็นจัดแล้วก็ส่งให้ทาง YOUเทิร์น เขาไปทำกระบวนการของเขา ครับก็จากตัวผมนะครับก็มีพ่อแม่ครับก็เห็นเพจของ YOUเทิร์น ครับผมแล้วก็นำมาบอกกล่าวครับประกอบกับว่าตรงทางวิทยุนะครับเวลาเราขึ้นรถเนี่ยฟังเพลงก็จะมีพวกวิทยุของพวก Green Wave ครับเขาก็จะประกาศเรื่องพวกนี้ด้วยก็เลยทำให้ มันติดหูแล้วก็สนใจไปเลยในตัวเลย
ก็เห็นว่าขยะมันเกลื่อนอะมันมันไม่น่าเดินอะไรแบบนี้ครับ ถ้าสมมติว่าขยะมันหายไปแล้วพื้นมันสะอาดมากขึ้นก็คนส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบอยากเดินอยากไปช้อปปิ้งช่วยสังคมให้มันมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาช็อปออนไลน์มันก็มีปัจจัยเช่นแบบพวกนี้มันก็มีแบบปัจจัยเล็กๆมาทำให้คนไม่อยากเดิน
คืออย่างน้อยนะครับอย่างน้อยผมก็ภูมิใจตัวเองที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโลกใบหนึ่งครับคือผมคิดว่าผมอ่ะก็ทำในส่วนของผมไปคนอื่นจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่เขาครับ
ก็อยากชวนทุกคนนะครับให้มาร่วมโครงการกับพวกเรานะครับคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มอะครับเราทำด้วยตัวเองก่อนนะครับสมมติว่าจะมีคนเห็นหรือไม่เห็นก็ตามครับถ้าสมมติว่าเราทำแล้วอย่างน้อยเราก็ได้ทำอะครับให้แบบคนถ้าคนอื่นเห็นเขาอาจจะทำตามเราหรือว่ามาร่วมด้วยมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำความดีนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับแพทย์ให้กับบุคลากรทางแพทย์ณตอนนี้นะครับที่ต่อสู้กับโควิดก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแยกขวดพลาสติกนะครับมา เอ่อทำเป็นชุด พี พี อี ให้กับแพทย์ณตอนนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนครับ
อยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยครับ มันก็คือการช่วยครับ ขอบคุณครับ